นาวา วันนี้อาหารบ้านลุงไม่ถูกปากเหรอลูก
วันนี้ผมไม่ค่อยหิวอะครับ
แล้วนี่เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานต่อที่ร้านหรือเปล่า
ไปครับ
ราบรื่นดีใช่ไหม
ครับ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะอยู่เหรอครับ
แล้วก็จะดีกว่านี้ครับ ถ้าไม่มีคนมาวุ่นวายกับนาวา
คนมาวุ่นวาย ใครล่ะลูก
คือ
หุ้นส่วนพี่พนานะครับชื่อภูริศ เพิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ เห็นว่าตามตื้อนาวาไม่เลิกเลย ดูจะชอบนาวามากซะด้วย แต่ว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมบอกนาวาไปแล้วว่า ไม่มีมนุษย์คนไหนรักเราจริงหรอก ทุกคนก็เห็นเราเป็นแค่สัตว์ประหลาด หรือไม่ก็ปีศาจ เรากับมนุษย์ต่างกันมากนะครับ
เรื่องส่วนตัวของนาวานะลุงไม่อยากยุ่งหรอกนะลูก แต่ที่พระพายพูดนั้นถูกทุกอย่าง อย่าลืมนะลูก20 ปีที่แล้วมนุษย์มันทำอะไรกับพวกเราไว้
ครับ
ถึงเราจะจัดการกับปัญหาพวกคนล่าเงือกไปได้ แต่มันยังไม่หมดหรอก นาวาก็รู้ว่าพวกมนุษย์มันโลภ มีอะไรก็บอกพี่เขานะ
ครับคุณลุง
นาวา พี่ขอโทษนะ ที่พี่พูดเรื่องภูริตอนกินข้าวอะ แต่ว่าที่พี่ทำไปเพราะพี่เป็นห่วงนาวาจริงๆนะ พี่แค่คิดว่าถ้าพ่อพี่ได้พูดอะไรไปบ้างเนี่ย นาวาอาจจะฉุกคิดอะไรได้บ้าง
นาวาเข้าใจครับ นาวาไม่ได้โกรธอะไรเลย น่าคิดมากนะครับ นาวาขอโทษนะ ที่ทำให้พี่ประภาต้องมากังวลเรื่องนาวา
นาวา พี่ไม่ได้กังวล พี่เป็นห่วงต่างหาก มันต่างกันนะ
ขอบคุณนะครับ
พี่เชื่อใจนาวานะ ไปกันเถอะ
ครับ
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน